จนกว่าสิเกี่ยว <laughs> จนกว่าสิได้กิ อั่น ข้าวถอกพู้นล่ะค่ะ เนาะค่ะ เพราะเรา ว่าเราจะไม่ฉีดยาเนาะค่ะ สิบ่ฉีดยา เราก็เลยสิเอา อั่น หญ้าออกไหมคะ เอาหญ้าออกแล้วก็ เนาะ ตามนั้นล่ะค่ะ เอาหญ้าออกแล้วก็หว่านปุ๋ยไว้ แต่ช่วงนี้ฝนบ่ตกสองมื้อ สองมื้อสามมื้อ น้ำก้อยก็หายค่ะ หายไปไสดุ หูหนูหลาย <laughs> ปิดบ่อยู่ค่ะ ปิดหม้องหนึ่งไปหม้องหนึ่ง ปิดหม้องหนึ่งไปหม้องหนึ่ง ก็บ่เป็นหยัง ข้าวเราก็งามประมาณหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ข้าวเราก็งามประมาณหนึ่งแล้วเดะ กำลังแตกกอค่ะ ตรงที่มันห่างกำลังแตกกอนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแรงลงทุน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณหนึ่งเลิฟแล้วนะคะ อาจจะบ่ได้เข้าไปค่อยตอบนะคะตอนนี้ เพราะเขาไปค่อย ค่อยตอบคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ โทรศัพท์ก็วางไว้ทั่ว <laughs> วางไว้บ้านพู้น คุณยาดาสวัสดีนะคะ สวัสดีข้าวงามว่าซั่น สวัสดีค่ะข้าวงาม สวัสดีค่ะคุณยาดา ขอบคุณนะคะ ข้าวงามอีหลีล่ะค่ะ เบิ่งหมอกงามงาม อั่น จับใบ อั่น ใบข้าว หมอกลงเยอะค่ะมื้อนี้ เนี่ยลงมาก็สิเป็นหวัดแล้วค่ะ เสียงอาจจะบ่ค่อยดี เน็ตก็บ่ค่อยเสถียรเด้คุณยาดา แบบว่าบ่ได้ค่ะ อืม จอดค่ะ ลงครัวก่อนจ้า ตามสบายค่ะ ไลฟ์สดก็บ่ค่อยได้ค่ะ เบิ่งคลิปก็ยังยากอยู่แหม เน็ตช่วงนี้มาอยู่บ้านนี่ เป็นอะไรทำอะไรที่ลำบากมากเลย ก็บ่เป็นหยังค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปเด้อค่ะเด้อ ก็สิค่อย ค่อยค่อยไปหาทุกคนนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ก็บ่ค่อยใช้ปานใดเดะค่ะคุณยาดา แต่ว่ามันก็เน็ตก็บ่เสถียรประมาณนี้ล่ะ อ้อยบ่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์ปานใดเดะ เพราะว่าอ้อยก็ทำงานนี่ ถอนหญ้าถอนหยังไปเนาะ เราก็สิบ่ค่อยได้ไลฟ์กันเนาะค่ะคุณยาดาช่วงนี้ ก็ไลฟ์นิดนิดหน่อยหน่อย ลงมาเอาหญ้าตอนเช้าเช้าค่ะ ก็เลยมาไลฟ์สดเบิ่งหมอกจักหน่อยเนาะค่ะ หมอกตกแรง น้ำหมอกเยอะ แสงตะเวนกำลังสิขึ้นเด้อค่ะทุกคน แสงตะเวนอ่อนๆ เดี๋ยวอ้อยขออนุญาตสิตัดไฮไลท์จักหน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ ขอบคุณสามไลค์ ขอบคุณสิบสองล้านดวงใจกับสามไลค์เด้อค่ะเด้อ อ้อยคือบ่เห็นคอมเมนต์ หรือแสงสะท้อน น้ำหมอกแสงสะท้อน นี่ล่ะอยู่กับธรรมชาติเนาะ ตอนไปแก้ให้แหน่แม่นบ่ได้ว่าซั่น เอาถอดแล้วค่ะ ช่วงนี้อ้อยก็ อั่น ทันได้ไปถอดไว้แกหลังบ้านคือว่าหั้นล่ะ จักมันยากหยังลืมหยังดู ปกติก็อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไปถอดประแจเที่ยหนึ่ง